สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยรัฐบาลนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำงวดนะคะวันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2566 นะคะ หวยรัฐบาล งวดนี้แอดให้ลูก 7 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 71 นะคะ หวยรัฐบาลรูด 7 เจาะ 71 นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยรัฐบาลของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ